สวัสดีจ้า มาจากขั้นตอนแรกเนาะเราก็ใส่เนยลงไป เราทำการละลายเนยกับช็อกโกแลตลงไปก่อนนะ นี่จ้า ใส่เนยลงไป แล้วก็ช็อกโกแลตจ้ะ ลงไปละลายพร้อมกันเลยจ้า นี่จ้ะช็อกโกแลตเราใช้เป็นช็อกโกแลตแท่งแบบนี้เลยนะ ใส่ลงไปละลาย แนะนำให้หั่นไว้เล็กๆนะ ถ้าสมมติใหญ่แบบนี้มันก็จะคนยากนิดนึง เราต้องทำให้มันเล็กๆ เราจะได้ละลายง่ายหน่อยนะ คนไปเลยจ้า หรือว่าใครจะเอาไปตั้งรองน้ำก็ได้นะ หรือว่าใครจะละลายในไมโครเวฟก็ได้นะ ละลายจนเป็นเนื้อเหลวๆแบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็เติมผงโกโก้ลงไปจ้า เราก็ใส่ผงโกโก้ลงไปแล้วโคเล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 ให้มันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะ นี่จ้าเมื่อเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะ เราก็ยกลงจากเตาพักตั้งไว้เลยจ้า มาทำในส่วนผสมของไข่นะ เราก็ใช้ไข่ลงไปในเครื่องผสมเนาะ ในเครื่องตีนะ ใส่ไข่ลงไปแล้วกับน้ำตาลนะ กับน้ำตาล แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป นี่จ้า เราจะทำการตีด้วยความเร็วสูงนะ เพื่อจะให้น้ำตาลกับไข่ขึ้นฟูนะ ตีไปเลยจ้า ป๊าบ ตึ๊ก เห็นไหม มันเริ่มฟูแบบนี้แล้ว เป็นสีเหลืองนวลแล้วนะ เราเติมช็อกโกแลตที่เราละลายตั้งไว้ในตอนแรกเนาะ ขณะที่กำลังอุ่นๆนะ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อน กำลังอุ่นๆนะ ใส่ลงไปตีผสมกับส่วนผสมของไข่และน้ำตาลเลยจ้ะ แนะนำว่าไม่ร้อนนะ อุ่นๆ ต้องจับดูก่อนนะ ก่อนจะใส่ลงไปนะ แล้วใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปให้หมดเลย จังหวะนี้อย่าลืมไปกดติดตาม กดกระดิ่งริงๆกันด้วยนะ ตีให้เข้ากันเนาะระหว่างส่วนผสมของช็อกโกแลตและส่วนผสมของไข่ในขั้นตอนแรกนะ นี่จ้ะ หน้าที่ผสมให้เป็นของเครื่องมันเลยจ้ะให้เครื่องทำงานไปจ้าแล้วก็ปาดช็อกโกแลตลงไปหน้าที่ของเราคือปาดช็อกโกแลตลงไป ให้หมดนะ เครื่องตีก็ตีต่อไปเลยจ้าตีกันต่อเลยจ้าหลังจากนั้นเราก็หยุดแป๊บหนึ่งนะหยุดพักมันก่อน ต่อมาเราก็นำแป้งนะแล้วก็ผงฟูใส่รวมกัน เพื่อจะทำการร่อนลงไปในส่วนผสมในเครื่องตีนะ นี่จากผงฟูและแป้งใส่ในถ้วยเดียวกันนะแล้วก็โคเลโคเลมันนิดหน่อยแล้วก็ตักใส่ที่ร่อนเนาะแล้วร่อนลงไปในเครื่องผสมเลยจ้ะ มาจ้าทำการร่อนเลยจ้าเมลอนเมลอนเมลอนเลย นี่จ้าเราก็ใส่ลงไปในนั้นเลยจ้า ร่อนลงไปเลยจ้า ร่อนลงไปในส่วนผสมของช็อกโกแลตและไข่นะ แล้วเราก็เปิดเครื่องตีต่อจ้า นี่นะเราก็คนมันนิดหน่อยหรือว่าเราก็ใช้เครื่องตีเลยก็ได้ อันนี้เราจะไม่ได้ตีนานนะเพราะเราต้องการแค่แป้งกับส่วนผสมของช็อกโกแลตเข้ากันนะเพราะมันเนื้อมันจะหนักและแน่นเนาะเพราะว่าเครื่องตีเราอาจจะไม่ไหวก็ได้นะเนี่ยเราแค่เปิดส่วนความเร็วต่ำเนาะเครื่องตีด้วยความเร็วต่ำประมาณสองนาทีนะเดี๋ยวดูว่าให้แค่แป้งเข้ากับส่วนผสมทั้งหมดเนาะหรือว่าใครจะเอาออกมาใช้พายางคนด้านนอกก็ได้เนาะ มันจะได้ช่วยไม่ให้เครื่องตีเราทำงานหนักเกินไปเนาะ นี่จ้ะ ยกขึ้นมาอุ๊ยหลุดเลยเห็นไหม นี่จากส่วนผสมก็จะข้นและเหนียวแบบนี้นะ เคาะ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 มันเอาเลิกเอาใช้สักหน่อยเคาะไปเลยจ้าอ่ะ มาให้มันย้อยลงมาให้หมดก่อนหมดยัง เออไม่หมดเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน เราก็ใช้พายางจากปาดขอบอ่างนะเผื่อจะมีเศษปงเศษแป้งหลงลงเหลือๆอยู่บ้างแล้วก็คนๆให้มันเข้ากันเนาะ นี่จ้า ต่อจากนั้นเมื่อคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่ มาอบใส่ถาดรองอบกันเลยจ้านี่จ้า ถาดเราก็เตรียมด้วยรองด้วยกระดาษนะ ไม่ใช่สิอะไรนะ ถาดเราก็รองด้วยกระดาษรองอบนะ จะบ้าตาย นี่จ้าเราก็ใส่ส่วนผสมที่เราตีลงไปในถาดนะส่วนผสมมันจะเหนียวเหนียวมากนะ เราก็พยายามให้มันแบบไปอยู่มุมมุมเข้ากันไปให้เท่าเท่ากันทุกทุกมุมนะ นี่จ้า ให้มันเข้าเข้าเท่าเท่ากันทุกมุมนะแล้วปาดส่วนผสมลงไปเลย อย่าให้เหลือนะ เพราะทุกอย่างคือต้นทุนจากตุ๊บ ตกไปแล้วพอแล้ว นี่จ้ะต่อมาเราก็เอานำโอริโอนะ มาหักนะ ใครจะใส่เป็นแบบทั้งชิ้นเลยก็ได้นะ แต่นี้เราจะทำการหักแล้วก็ใส่ใส่ใส่ลงไปเริ่มจากมุมมุมอะไรอย่างนั้นเนาะ มันจะได้แบบเท่าๆกัน หักหักใส่ลงไปเลยตาแบบนี้จะได้เห็นแบบขาวๆ เนื้อโอริครีมบ้างอะไรบ้างเนาะ มันจะได้รสสัมผัสที่กรุบกรอบมากเลยจ้ะ แล้วก็ใส่ลงไปอบด้วยกันเลย นี่จ้า ใส่ลงไปเลย เราชอบเยอะๆ เราก็หักใส่ลงไปเลยจ้ะ ไอ้นี้ใครสามารถเปลี่ยนได้นะ ใครจะทำเป็นแบบใส่หน้าแอลมอนด์ ใส่หน้าเม็ดมะม่วงหิมพานต์ หน้าธัญพืช หรือว่าจะไม่ชอบหน้าเลยก็ได้ เราก็ไม่ต้องใส่ลงไปนะ จะใช้บราวนี่สูตรนี้ได้จ้ะ แล้วใครจะเอาไปดัดแปลงใส่ อะไรตรงหน้าเนาะ ก็แล้วแต่เลยจ้า แล้วแต่ความสะดวกความชอบเลยจ้า เมื่อเสร็จแล้วนะ เราก็นำไปอบเลยจ้าเพื่อนสาว เปิดเตาอบวอร์มตั้งไว้นะจ๊ะ ทำขนมทุกครั้งเราต้องวอร์มเตาอบตั้งไว้จ้า อบด้วยอุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศานะประมาณ สามสิบห้า นาที บอกทุกครั้งว่าเตาอบแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะ ต้องสัม-ต้องรู้จากเตาอบของบ้านตัวเองเนาะ แล้วก็ดูว่าเนื้อขนมจะสุกตอนไหนนะ ไปดูกันเลยจ้า เมื่อเสร็จแล้วนะ เราก็ต้องพักให้เย็นนะ พักให้เย็นสนิท การตัดขนมนะ ตัดโอริโอ ตัดบราวนี่อะไรพวกนี้นะ เราต้องพักให้เนื้อขนมเย็นนะ ถ้าเนื้อขนมของเรายังร้อนอยู่ เนื้อจะรุ่ยนะ จะหักได้เนาะ เราทำการคว่ำแบบนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติเราตัดหน้าตรงโอริโอของเราจะ มันจะตัดไม่ได้เนาะ เพราะเรามีโอริโอ ไม่ว่าจะเป็นโอริโอหรือแอลมอนด์ แนะนำให้คว่ำหน้าตัดนะ นี่เราจะใช้มีดฟันปลาเนาะ บะเป็นรอย โดยที่ไม่ต้องขาดไปถึงด้านล่างนะ เพราะว่าด้านล่างเราจะใช้อีกมีดหนึ่งในการตัด อันนี้เราแค่ตัดเนื้อขนม ไม่ได้ตัดเลยไปหน้าขนมนะ นี่แนะนำเลยจ้า แล้วก็สไลด์ไปเลยจ้ะ ใช้มีดฟันฟันปลาเนาะ มีดหั่นขนมปังนะ แล้วก็เราใช้มีดคมแบบมีดหั่นครัวแบบนี้เลย กดกดกดไม่หั่นแล้วนะ คราวนี้เราจะกดให้เนื้อโอริโอมันหักแบบขาดนะ ถ้าเราใช้ เนี่ย เราจะกดกดลงไปอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้มือกดตึ๊ก ตึ๊กให้เนื้อโอริโอมันขาดเป็นแบบเรียบๆเนาะ นี่จ้า แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ แต่แบบนี้คือแนะนำเพราะเราใช้แบบนี้เนาะ แล้วก็คว่ำกลับมาปั๊บ เสร็จแล้วจ้ะ เลิศ เกี่ยว เสร็จแล้วจ้า อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยเนาะ ครั้งหน้าเราจะทำอะไรมาดูกันเลยจ้า ขอบคุณจ้า